ต่อแถวเลยบอกยายลูกยายเอาไอติมให้แน
พี่พี่มาเขาแถวพี่มันสิตับไม่เด้อนั่นเด้อ
่ ไปลูก ไปยายยายเอาไอติมให้แน่ อืม <laughs> เอาไอติมมาเน้อต่อเอาเลยนั่นไปนั่งนำกันล่ะ นั่งนำกัน
เอามามามาเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว
พยาบาลพาเขาแถว
กรมการปกครอง <laughs> ต้องเข้าแถว
พยาบาลกับพา
มามาเข้าแถวไอเอาไอศกรีมเร็วเร็ว
ห้ามแซงคิว ห้ามห้ามแซงคิว <laughs> ห้ามแซงคิวเห็นบ่
พยาบาลเขาแถวก่อนหมู่ว่ะ
ห้ามแซงคิวมันไปลัดหน้าหมู่เขาก่อนหมู่ ห้ามแซงคิว มาเด้อพี่น้องมาไอติม <laughs> กินโลด ลูกมา ไอติมค่ะพี่น้อง ไปเอาลูกเด้อหิวก็เอาโลดลูกเด้อน้ำส้มน้ำน้ำน้ำแข็งอยู่ในถังเด้อลูก สู้เฮ็ดน้องกินโลดสู้น้องกิน
เอานี่เอานี่
มาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อบุญน้อยเฮ็ดแล้วยังเอาบุญใหญ่
ถามนะว่าอร่อยไหมครับป้าอร่อย แล้วว่าขอบ
<laughs> <laughs>